การบวกเลขฐาน2ฐาน8ฐาน10ฐาน16 3 ตัวอย่าง 10011ฐาน2บวก75ฐาน8บวก859ฐาน10เท่ากับเท่าไหร่ฐาน10เริ่มจากการแปลงเลขฐาน10011ฐาน2เท่ากับเท่าไหร่ฐาน10 1คูณ2ยกกำลัง4บวก0คูณ2ยกกำลัง3บวก0คูณ2ยกกำลัง2บวก1คูณ2ยกกำลัง1บวก1คูณ2ยกกำลัง0เท่ากับ1คูณ16บวก0คูณ8บวก0คูณ4บวก1คูณ2บวก1คูณ1เท่ากับ16บวก0บวก0บวก2บวก1เท่ากับ19ฐาน10 75ฐาน8เท่ากับเท่าไหร่ฐาน10 7คูณ8ยกกำลัง1บวก5คูณ8ยกกำลัง0เท่ากับ7คูณ8บวก5คูณ1เท่ากับ56บวก5เท่ากับ61ฐาน10 859บวก19 9บวก9เท่ากับ18ทดไป1 5บวก1เท่ากับ6บวกกับที่ทดเป็น7 8ดึงลงมา878บวก61 8บวก1เท่ากับ9 7บวก6เท่ากับ13ทด1 8บวก1เท่ากับ9ดังนั้น10011ฐาน2บวก75ฐาน8บวก859ฐาน10เท่ากับ939ฐาน10